สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อยู่กับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดนะครับ แล้วก็ในช่องทางแฟนเพจนะครับ อ่าช่อง ร็อกกี้สายจ๊วดหรือร็อกกี้อินดี้นะครับ ก็จะมีเป็นสองช่อง ในช่องเพจนะครับ อันนี้เราก็จะพามาเปลี่ยนรองเท้าใหม่ครับ พาช่างมากินของหวานแต่เช้านะครับ งานสร้างพี่น้องงานสร้างสร้างสุรินทร์ สายเดียวครับ นี่ อันนี้ก็ผมไล่ถอดฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับ งาน ใช้เดียวเลยช่างเรานะครับ อืม วัยรุ่นครับวัยรุ่นพันล้านนะครับ อ่า ทำคนเดียวครับ นี่ ซ่อมทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็เป็นร้านยางด้วยนะครับร้านยาง เป็นร้านที่ถือว่าใหญ่ อีกร้านหนึ่งครับทรัพย์ธนทรนะครับผม นี่ครับ ขึ้นป้ายเรียบร้อย อืม นี่ครับเพิ่นสายเดียวสายเดียวหมดนี่พี่น้อง คนเดียวตลอด เปลี่ยนรองเท้าใหม่ครับ ให้หก หกเส้นเลยนะครับเปลี่ยนให้หกเส้นเลยอินดี้ นะครับ ก่อนที่จะสู้งานฤดูกาลใหม่นะครับกับการวิ่งดินก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ดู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 หลังดำดูหลังดำนี่ เห็นไหม หลังดำให้ดูหลังดำก่อนแล้วกัน <laughs> จัดไปเลยครับ นี่หลังดำดูหลังดำก็มีแปลกๆตาไปนะเห็นไหม นะครับ พอดี มันไม่มีหัวเพ้นครับมันไม่มีหัวเพ้นผมก็เลยใช้ เทคนิคนิดๆหน่อยๆในการ ทำตัวหนังสือขึ้นมานะครับนี่แหละ ทำเท่าที่ทำได้นะครับเดี๋ยวก็จะไปเพ้นใหม่เพราะว่า เจ๊สั่งมาแล้วเจ๊บอกว่า ทำตัวหนังสือให้สวยๆไปเลยแล้วก็ทำใหม่เลย ส่วนโลโก้รถดำสวยจารัสก็น่าจะอยู่อยู่คู่กับรถผมไปอย่างนี้แหละตลอดนะครับ ถึงผมจะทำใหม่ผมก็จะจะเพ้นไว้เหมือนเดิมครับผมก็จะเอารถดำสวยๆจารัสทีมงานโทรหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ไว้เหมือนเดิม นะ แต่อันดับแรกตอนนี้ก็คือ ต้องมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนรองเท้าบูทให้ก่อนรองเท้าบูทขาด นี่ พี่น้องเอ้ยแหว่งไปหมดนะครับอืม แหว่งหมดนะนี่ ดูสภาพ เขาเรียกว่ายางสนามครับ เราต้องถอดยางสนามออกก่อนนะ <laughs> วิ่งทางเรียบไม่จำเป็นต้องใช้ดอก <laughs> แต่ถ้าวิ่งในทุ่งนาในบ่อดินตอนนี้ต้อง อาศัยดอกแล้วครับ เมื่อวานนี้ไป ซื้อมาครับ หมดไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับ ถือว่า ไม่ได้ลงทุนเยอะอะไรเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ประมาณหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเราซื้อทั้งยางหล่อแล้วก็ ยางใหม่ผสมกันนะครับ ส่วนสองเส้นหน้านี้ผมก็จะเก็บไว้เป็นอะไหล่เลย นะครับ จะไม่ได้ เอาไปใส่ล้อหลังนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูยางที่เอามาเมื่อวานนะครับ หกเส้นนะครับ นี่อยู่นี่ครับ อยู่กับช่างนี่แหละ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นหล่อ เป็นหล่อนะครับ สอง แล้วก็เป็นใหม่ เป็นใหม่สองหล่อสี่นะครับ แต่สภาพยางถือว่าสวยครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นบริสโตนนะครับผม เป็นบริสโตน อ่า จะมี ไฟสโตนมาเส้นหนึ่งนี่ครับ เส้นนี้ เนื่องจากว่า ยางมันไม่ครบนะ ส่วนยางใหม่นี่ผมเอา ของดีสโตนนะครับ ใส่ ยางหน้านะครับ ยางหน้าของดีสโตน นะครับผม อันนี้ก็ต่อราคาลงมานะครับ จาก สามพัน นิดๆนะครับ เหลือ สามพัน ถ้วนนะครับ อันตัวนี้ก็เส้นละ พันห้าร้อย อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ใช่ร้าน ร้านส่งนะครับ เราไปรับซื้อเฉยๆ เพื่อเอามาใส่นะครับ เป็นโรงหล่อของเขาด้วยครับ เขาหล่อเองนะครับ เขาหล่อยางขึ้นมาเอง นะ หล่อยางขึ้นมาเองนี่ นี่ อ่า รับประกันนะครับ รับประกันร่อนบวมนะครับ เขาบอกเลย เขาบอกว่ารับประกันยางร่อนยางบวมนะครับ ก็ มารอลุ้นกันดูครับ ว่า ถ้ามัน เกิดร่อนเกิดบวมมาแล้วเราก็จะโทรไปหาเขา เขาจะว่ายังไง แต่ถ้า เราใช้ไปแล้วยางไม่มีการร่อนไม่มีการบวม ก็ผ่านครับ ผ่านแล้วก็หลังจากนั้น เราก็จะได้ เป็นคู่ค้ากันครับ ก็จะซื้อเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งเส้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ช่างผู้ ทำงานนานนะ <laughs> นี่ นี่ วัยรุ่นทำงานรวดเร็วทันใจ ปีที่แล้วนี่ก็บาดเจ็บเยอะครับสำหรับ ดัม อินดี้เรา กระทะแตก อะไรอีกอะ ดอกจอก เดือยหมูใบสี ไอ้ดอกจอกไม่เป็นไร ใบสีกับเดือยหมูแตก แล้วก็แอร์พังนะครับ โอ้ยสารพัดเลย ปีที่ ต้นปีที่ผ่านมาไม่ใช่ปีที่แล้ว ปีนี้แหละ ต้นปีที่ผ่านมานะครับ แต่ หลังจาก จะขยับเข้าปีใหม่นะครับ เราก็จะ จัดไปให้เต็มกำลังเขาสุดๆไปเลย สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ นี่ ขีดินอัดพอรอบอ่ะ เอ้ย
เต็มเลย
เฮ้ย เต็มเลย <laughs> จุกจุกรุ่นใหม่ ใส่ขีดินอัดไว้ มาตรฐานลมยางผมนี่ ผมไม่ได้ เติมเหมือนคนอื่นนะ ผมใส่ร้อยหมดเลย หน้าหลัง ร้อยเท่ากันหมดครับ ใช้ลมร้อย ไฟท้ายก็เปลี่ยนนะครับ ปีนี้ไฟหรี่ข้างก็เปลี่ยน ไฟหลังคานะครับ ไฟหลังคาก็ ก็ทำใหม่ติดเพิ่ม แต่เหลือแต่ราวหลังคาครับ ต้อง ไปอาศัยราวแถวแถวโทนหนึ่งนู่นแหละ คิดว่านะ <laughs> นะครับ ขากระจกก็ใส่ไปเรียบร้อย กระจกนาซาก็เพิ่มเติม คือเยอะกว่าเดิมครับ แล้วก็เป็นเลดนะครับผม ขาเลดขาเลดใส่ไปหมดแล้วทีนี้นะครับ ก็จะได้หล่อๆขึ้นมาหน่อยนึง ส่วนข้างหน้าก็ อย่างนี้ไปก่อนครับ กันชนหน้า เดี๋ยวค่อยมีตังค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ใส่ไปแน่นปึก แต่ตัวนี้อ่อน ตัวนี้อ่อนหน่อย ตรงนี้มันเพราะว่ามันบี้ครับ สงสัยผมต้องไปเชื่อมไว้ อ้าว ทำไมคุณพับกลับมายังไงเนี่ย โอ้ อืม เดี๋ยวผมต้องเสริมครับ ต้องเสริม เพราะว่ามันความหนาแน่นมันไม่พอ มันเลื่อนได้อยู่ นี่ขยับได้ เดี๋ยวต้องเสริมหน่อยนะ เสริมเข้าไปอีก ฝั่งโน้นก็โอเคแล้วครับโน้นก็โอเค นี่ต้องเสริม ยางรองขึ้นมา ยังเราพ่อใหญ่นี่ โอ้ป้านใบ เลื่อย เท่าไหร่หลายบันไดนี่
สองพันหก
สองพันหกกว่าตัวนี้ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ถอดนะครับ ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขยับมาไกลๆนิดนึง เนื่องจากว่ามีเสียงดนตรีนะครับผมพี่น้องครับ นี่ก็ถอด หมดทั้งสี่เส้นล้อหลังนะครับ ก็ ช่างก็ทำการถอด ถอดแบบผู้ชำนาญการ ช่างผู้ทำงานนานนะครับ <laughs> นี่ครับ ครับ ตอนนี้ก็ เตรียมยางรอใส่นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวก็จะ รีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ พอถอดล้อหน้าก็จะรีวิวอีกทีนึงนี่ผ้ารองคอก็ขาดไปหนึ่งผืนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับ อืม อืม อืม